สวัสดีครับ พี่เปาอยู่ไหนครับ
โรงแรมมีมือถือด้วย
อ๋อ อ๋อมีครับ
แล้วก็มีโคมไฟ
พี่เปามาทำอะไรครับ
มีโคมแล้วก็มีโคมไฟ
โอเค อันไหนพี่เปานอนเตียงให้ดูหน่อยนี่พี่เปานอนเตียงนี้เหรอ
แล้วก็แล้วก็มีนี่
โอเค
ฮัลโหล
โอ้โห
อันนี้นะ ว่ามีคนในบ้านใช่ไหมโอเคโอเค
โอเคเอาตรุษจีนหนาวไปห่มผ้าตรุษจีนก่อน
ตุ๊กติ๊กที่เป็นโคมตุ๊กติ๊กอยู่นั่นแหละ
โอ้โห นอนเอเอเหรอครับ มีความสุขไหมครับวันนี้
มีความสุขมากมาก
โอ้ชอบไหมครับ
ชอบมาก
โอ้หรือจะกลับไปนอนที่ท่านางแนว
ไม่เอา
โอเค บอกเพื่อนๆหน่อยฝากกดติดตามช่อง
ชอบเบบี้อั่งเปาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ่งกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย